The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้อีกครั้งนะฮะ แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง patch อัปเดตประจำวันที่ สิบสาม หรือก็คือพรุ่งนี้นั่นเองที่จะอัปเดตให้เราได้เล่นกันในช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมที่จะทำประจำวันกันให้เสร็จก่อนภายในเวลาประมาณเที่ยงด้วย ไม่ฉะนั้นเนี่ยท่านจะอดเพชรประจำวันไป สี่ เม็ดด้วยกันนะฮะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยเพื่อที่จะไม่เสียเวลานะฮะสำหรับการอัปเดตในรอบนี้เราจะเจอตัวละครใหม่หนึ่งตัวได้แต่หนึ่งเลยแองกาฮาร์ดนะฮะสองตัวละครที่ได้รับการอัปเกรดเป็น แอล อาร์ หนึ่งตัวด้วยกันนั่นก็คือเมอร์ลินเตียหรือก็คือเมอร์ลินโลลินั่นเองที่ทุกคนเรียกกันนะแต่เราเรียกเมอร์ลินเตียเตียเตียนั่นเองแต่ว่าเราจะยังไม่พูดถึงนะฮะทั้งแอลกาฮาร์ดแล้วก็เมอร์ลินเตียเราจะไปพูดกันถึงกิจกรรมอื่นๆที่มีอัปเดตมากันก่อนเลยเริ่มต้นนะฮะหนึ่งเลยสิบสี่วันแจกของทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์บอสกระลอกพร้อมกับหินต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นหินธาตุแสงหรือว่าหินธาตุมืดนะฮะเนี่ยนะฮะเราก็บอกแล้วว่ามันแจกจริงๆหลังจากที่มีไลฟ์เนี่ยถึงแม้ว่าในเว็บในต่างๆนานามันไม่บอกเนี่ยแต่ในไลฟ์มันบอกเว้ยเราเอาจากไลฟ์มาบอกเราเอาข้อมูลมาบอกอ่ะก็เสพกันนิดนึงอย่าเสพแต่อะไรที่มันแบบว่าตัดต่ออย่างเดียวถัดมาก็จะเป็นการแจกกล่องเลือกแสงมืดนะฮะเป็นกล่องเลือกในไลฟ์เนี่ยเขาบอกว่าเลือกถึงแม้ว่าในเว็บของที่เป็นภาษาไทยอ่ะจะคลุมเครือนะฮะมันก็คลุมเครือตลอดนั่นแหละว่าจะเป็นการสุ่มแต่มันเป็นการเลือกเว้ยมันเป็นการเลือกและนี่แหละฮะคือข้อมูลที่เราเอามาบอกก่อนหน้านี้จากคลิปที่แล้วนะว่ามันได้เป็นการเลือกเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้มันมีคำตอบที่ขยายความเข้ามาอีกที่พวกคุณถามกันว่าเอากล่องมาจากไหนเอากล่องมาจากไหนเอากล่องมาจากไหนขอคำตอบด้วยนะครับเอากล่องมาจากไหนนี่แหละฮะจริงๆในไลฟ์มันก็มีบอกนะว่ามันแจกกล่องแสงมืดแล้วในคลิปอธิบายเรื่อง patch ก่อนหน้านี้เราก็ได้แจ้งไว้แล้วว่ามีกล่องแสงมืดไปด้วยนะซึ่งในกล่องที่เราจะได้มาเนี่ยก็เป็นตามภาพเลยนะฮะแล้วพอเรากดใช้ปุ๊บมันก็จะได้เป็นตัวระดับ เอส เอส อาร์ Level เก้าสิบ เลยทันทีนะฮะไม่ต้องเสียของอัพจะอัพเพิ่มก็แค่ทำเป็นแบบดาวลุ้งแล้วก็เลเวลร้อยนั่นเองถัดมาก็คือกิจกรรม rune นะฮะกิจกรรม dungeon rune ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะทำให้เราเนี่ยเล่นแก้ขัดแก้เขินไปแล้วละกันเนาะไม่มีอะไรจะพูดมากก็ดูภาพของรางวัลไปแล้วกันถัดมาก็คือการสู้ Final Boss การันแล้วก็เมลัสคิวล่านะฮะรางวัลก็จะเป็นเพชรสามสิบห้าเม็ดแล้วก็มีแฟชั่นให้ได้แลกกันเป็นแฟชั่นของการันแล้วก็เมลัสคิวล่านั่นเองแล้วก็ตั๋วหวยใบสุดท้ายนะฮะที่จะได้จากการเล่น Final Boss นั่นเองอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือตั๋วสุ่มตู้อัลกาฮาร์ดเนี่ยจะได้จากรางวัลสงคราม Final Boss เมลัสแล้วก็การันเนี่ยอยู่ที่ห้าใบนะฮะณปัจจุบันข้อมูลณปัจจุบันเราจะเห็นได้แค่ทาง สามพัน แต้มของ Final Boss การันเมลัสเท่านั้นนะฮะจำนวนห้าใบด้วยอีกห้าใบยังไม่สามารถหาได้เลยว่ามันจะได้จากไหนนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมาดูกันว่าเกมจะแจกแค่ห้าใบจริงไหม แล้วก็อีก ห้า ใบเนี่ยจะหาจากไหนถ้ามันแจกเพิ่มอะเนาะกิจกรรมถัดมาคือการสู้บอสหมูฮอกนะฮะเป็นบอส giant เลยตัวใหญ่เลยนะฮะสอง turn จบได้อย่างเงี้ยโดยใช้ตัว damage หนักๆนะฮะแล้วก็ยัดท่าไม้ตายมันไป วิธีการเล่นก็คือว่ารอนะฮะรอเพราะว่าทุก turn หากเราไม่ทำ damage ใส่บอสนี้บอสจะ buff ให้เราเพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ยื้อไปนะฮะอย่าไป auto เข้ามาก็อย่า auto เลยแล้วกันส่วนรางวัลลำดับเนี่ยก็เป็นรางวัลรวมกับการสู้กับบอสหมาในรอบที่แล้วนะฮะที่เราเห็นเป็นตัวมาเอลห้าใบเนี่ยไม่ได้เป็น bug ที่เป็นแบบลูกออกาฮาร์ดผิดแต่อย่างใดนะฮะมันรวมกันนะรางวัลรอบสิบห้ารอบเนี่ยมันรวมกันแน่นอนถัดมาคือการอัปเดตบอสเพิ่มเติมนะฮะเป็นบอส Return ลาเมกซึ่งการสู้แบบให้ได้รางวัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะการร่วมสู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้เราได้รับเป็นเพชรเพิ่มเติม ยี่สิบ เม็ดนั่นเองแล้วก็สำหรับใครที่กำลังตามหาแฟชั่นของมาเอลที่เป็นแฟชั่นมาเอลแจกในตอนมาเอลมาใหม่ๆที่เป็นแฟชั่นรองเท้าแตะนะฮะเขาได้ rerun กลับมาแจกให้ทุกท่านได้จับจองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแลกเปลี่ยนในการสู้บอสลาเมกนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่าพลาดกันเด็ดขาดเลยนะฮะแล้วในตัวของการแลกเปลี่ยนตัวบอสลาเมกเนี่ยจะมีกล่องสุ่มด้วยห้ากล่องด้วยกันที่ในกล่องสุ่มนั้นจะมีเพชรสูงสุดกล่องละห้าเม็ดนะฮะอย่าลืมมาลุ้นกันได้ถ้าดวงดีเนาะก็ขอให้ดวงดีกับทุกคนนะฮะถัดมาคือ Hero Arena ซีซั่นสิบสอง แน่นอนว่าซีซั่นนี้จะเป็นมาเอลมืดแล้วก็ตัวของอัลกาฮาร์ที่จะได้ buff ซีซั่นนะฮะแล้วข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับซีซั่นสิบสองนะฮะก็คือการเพิ่มจำนวนเหรียญ Hero Arena ที่ได้รับจากการสู้ Arena เนี่ยจากสิบเป็นแปดสิบชิ้นด้วยกันซึ่งมันมันมันเยอะมากๆเลยนะการันตีโจมตีเก้าครั้งเนี่ยได้แปดสิบเหรียญทำให้เราสามารถเอาการชนะหรือเอาเหรียญเนี่ยไปแลกอย่างอื่นได้เพิ่มเติมมากกว่าที่เราจะมาทุ่มกับเหรียญ Hero Arena หนึ่งร้อยเหรียญนั่นเองสุดท้ายของการอัปเดตระบบนะฮะหรือว่าการแก้บั๊กต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการแก้บั๊กเรื่อง skill ของดัตเบดที่เป็น skill สร้างโล่นะที่ว่ามันจะไม่ reset cooldown หลังจากเข้าสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งทีนี้ทางเกมก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะฮะมากันที่ตัวละครใหม่กันบ้างตัวละครใหม่ก็เป็นไปตาม leak ที่บอกเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือแม้แต่เอกลักษณ์ที่เกี่ยวข้องเพราะว่า leak เขาบอกไว้ว่าเป็นเกี่ยวกับเจาะเกาะแล้วก็มีเอกลักษณ์ใหม่ด้วยนะฮะทำให้มันก็เกือบตรงอ่ะรอบนี้เกือบตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นก็คืออัลกาฮาร์นั่นเองเราจะมาเริ่มกันที่เอกลักษณ์ของอัลกาฮาร์เลยนะฮะตัวของอัลกาฮาร์เนี่ยจำเป็นจะต้องลงสนามเลย skill หรือเอกลักษณ์นั้นถึงจะแสดงผลนะฮะซึ่งจะเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องที่กำหนดเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับพวกพ้องที่กำหนดเนี่ยก็คือมนุษย์หรือการวิบัตินั่นเองนะฮะแล้วนอกจากนี้ก็จะเพิ่มเจาะเกาะ สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกการวิบัติที่ลงสนาม ก็คือถ้าลงสนาม สาม ตัวก็จะเพิ่มเจาะเกราะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็จะลด damage ที่ได้รับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ตัวของแอลกาฮาร์ดเนี่ยจะแปะ debuff แผลถูกแทงทุกครั้งที่ตัวเองใช้ skill เจาะเกราะ ซึ่งเอฟเฟกต์แผลถูกแทงเนี่ยจะทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณ damage ที่สร้างนะทุกครั้งที่จบ turn ก็เรียกได้ว่าเหมือนคล้ายๆกับพวกเลือดไหลหรือติดพิษนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ทุกครั้งที่แอนเนี่ยทำไมเราติดใช้คำว่าแอนวะ ทุกครั้งที่แอลกาฮาร์ดเนี่ยใช้ skill เสื่อมถอยนะฮะแก่ศัตรูที่มี debuff แผลถูกแทงก่อนหน้านี้จะทำให้ความสามารถด้านการโจมตีของแอนเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผลพวงอีกก็คือหากศัตรูที่มีแผลถูกแทงอยู่ในสนามรบ status พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงบ้างฮะเอกลักษณ์คร่าวๆ มันคือตัวละครที่เอามาเล่นกับแลนสล็อตนั่นเอง เพราะว่าแลนสล็อตเนี่ยยิ่งเจาะเยอะยิ่งแรงใช่ไหม เพราะฉะนั้นอัลกาฮาร์ดเนี่ยเพิ่มเจาะเกราะได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วแผลถูกแทงเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ combo ได้ดีมากๆนะฮะมากันที่ skill โจมตีกันบ้างนะฮะ skill แรกคือ skill ฟันแรงผลักดัน skill นี้จะเป็น skill ที่มีเอฟเฟกต์เจาะเกราะนะฮะ แล้วก็โจมตีหนึ่งเป้าหมาย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขั้นสาม แน่นอนว่าเมื่อใช้ skill นี้ปุ๊บศัตรูที่ได้รับ damage ของ skill นี้จะติด debuff แผลถูกแทงตามหลังเข้ามานั่นเอง ซึ่งเป็นการ combo กันระหว่าง skill และเอกลักษณ์นะฮะจำเป็นจะต้องใช้ skill นี้เพื่อทำให้ศัตรูติด debuff แผลถูกแทงเท่านั้นนะฮะตามที่มันเขียนว่าสร้าง damage จาก skill เจาะเกราะนั่นเอง ถัดมาคือ skill โจมตีหนึ่งเป้าหมายอีกเหมือนกันนะฮะเข็มแหลมคมโจมตีหนึ่งเป้าหมาย สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill นี้จะเป็นเอฟเฟกต์เสื่อมถอยนะฮะเพิ่มอัตราคีสองเท่าแล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างแก่ศัตรูที่ติดแผลถูกแทง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า skill นี้นะฮะไม่ใช้หลังแผลถูกแทงก็ได้จะใช้หลังแผลถูกแทงก็แรงนะฮะซึ่ง skill นี้เมื่อใช้ตีปกติตามธรรมดาโดยที่ไม่มีแผลถูกแทงก่อนหน้าเนี่ยก็จะสร้าง damage ปกติเลยแล้วก็มีอัตรา cri สองเท่านะฮะแต่ในกรณีที่ใช้เข็มแหลมคมต่อเนื่องไปกับพวกฟันแรงผลักดันหรือตัวที่เราแปะ debuff แผลถูกแทงไว้ก่อนหน้านี้นะฮะจะทำให้ตัวของ skill เนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พ่วงกับเอกลักษณ์อีกที่จะมีความสามารถในการโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็เท่ากับว่าแรงขึ้นเมื่อตามหลัง skill แรกหรือตัวที่แปะ debuff แผลถูกแทงไว้แล้วนั่นเองมากันที่ท่าไม้ตายนะฮะท่าไม้ตายจะเพิ่มเอฟเฟกต์ cri rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ตัวอัลกาฮาร์ดเองเนี่ยสอง turn แล้วก็จะสร้าง damage เจ็ดร้ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรู แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์เพิ่ม damage crit สองเท่านะฮะ เท่ากับว่า skill ท่าไม้ตายของอัลกาฮาร์เนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเจาะเกราะเลย เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์แผลถูกแทงเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เมื่อแอลกาฮาร์เนี่ยใช้ skill ฟันแรงผลักดันหรือ skill ที่มีเอฟเฟกต์เจาะเกราะเท่านั้นนะฮะ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเจาะเกราะเลยนอกจาก skill แรกแผลถูกแทงจะเกิดได้แค่จาก skill นี้เท่านั้นนั่นเอง และนี่ก็คือค่าความสามารถของแอลกาฮาร์นะฮะ มาดูที่ตัวในตู้กันบ้าง ตัวในตู้เนี่ยค่อนข้างที่จะ อืมนะ มีน่าสนใจอยู่แค่เบลเดอร์ เพอแสง เพอเขียว แค่นั้นจริงๆ ที่เหลือก็นะ ตามเวรตามกรรมของทุกท่านแล้วกัน เราขอไม่พูดอะไรมาก เพราะว่าเราการันตีตั้งแต่ปีใหม่ เรายังไม่เลิกการันตีเลยเนี่ย ตู้นี้การันตีอยู่ที่ หกร้อยนะฮะ ใครจะกดก็กดได้ แล้วก็ถ้าถามว่าตู้ collab ใกล้จะมาแล้วไหม ก็ตอบได้ว่ายังไม่ใกล้ขนาดนั้น มันจะมาช่วงปลายปลายเมษาใช่ปะวะ ถ้าจะถ้าจำไม่ผิดนะ ที่เราเคยบอกไปก่อนนะเนี่ย เราไปหาข้อมูลมาแล้ว มันอยู่ประมาณช่วงกลางๆถึงปลายๆเมษามั้งใช่ไหม มกรากุมภามีนาเมษา เมษาพฤษภาประมาณนี้แหละ เออเออเอาไปว่าช่างมันแล้วกันนะ ช่างมันแล้วไม่ต้องจำไม่ต้องจำ มาดูกันที่ตัวละครที่ได้รับการอัปเกรดเป็น แอล อาร์ กันบ้างนะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็นเมอร์ลินเตี้ยนะฮะ แน่นอนการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเมอร์ลินเตี้ยสีเขียวไม่ใช่เมอร์นมใหญ่โต Infinity ตัวนี้แน่นอน เป็นเมอร์เตี้ยตัวนี้นะฮะ ที่มี cap เลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มากันที่เอกลักษณ์กันก่อนเลยนะฮะสำหรับเอกลักษณ์เมอร์ลินเนี่ยตัวนี้เริ่มต้นมานั้นถูกปรับนะฮะจากเดิมที่จะได้รับ cap เลือด แล้วก็เมื่อใช้ skill เนี่ยความสามารถด้านการโจมตีจะเพิ่มขึ้นต่อพลังชีวิตที่เหลืออยู่ใช่ไหมทีนี้ถูกปรับมาเป็นเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องไม่ระบุ สี่เปอร์เซ็นต์ และพลังโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องไม่ระบุที่ร่วมสนาม ส่วน cap เลือดนี้ก็ยังคงอยู่นะฮะ แล้วก็หลังจากพวกพ้องไม่ระบุใช้ skill จะเพิ่ม damage critical ให้กับเมอร์ลิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ stack ได้สูงสุด สาม stack หรือก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง crit damage ที่เพิ่มขึ้นนะฮะ ที่เพิ่มเข้ามาเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อตัวเมอร์ลินใช้ skill จะเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อพลังชีวิตที่เหลืออยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มอัตราคริ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อพลังชีวิตที่ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะฉะนั้นที่เกี่ยวข้องกับเลือดที่ลดลงก็จะมีความสามารถในการโจมตีจาก หนึ่ง เป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม crit rate สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มาในด้านของ skill แรกนะฮะ skill โจมตีเดี่ยวเนาะที่จะมีเป็นแรงตามค่าทนทานอย่างเดียว พอมาเป็น skill ของ แอล อาร์ ขั้น สอง กับขั้น สาม จะเป็นการเพิ่มเกรดทำให้ตาย หนึ่ง จุดกับ สอง จุดนะฮะ ส่วน damage ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยเก้า สามร้อยสิบ แล้วก็ ห้าร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง skill ที่สองนะฮะ เพิ่มมานิดนึงก็ไม่นิดนึงก็เยอะอยู่นะฮะ ตอนแรกคือจะระงับความสามารถในการฟื้นฟูก็คือจะเกี่ยวข้องกับการเด้งเลือดทุกประเภท แล้วก็ได้รับฮิวด้วยเนาะ พอมาเป็น แอล อาร์ damage ไม่เพิ่มนะฮะ แต่ว่าเพิ่มเอฟเฟกต์ประจันบานที่จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น ศูนย์ จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อพลังชีวิตที่เหลืออยู่ของตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือเลือดเต็มจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มากันที่ท่าไม้ตายนะฮะ ท่าไม้ตายเมอร์ลินตัวนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยก็คือ damage หกร้อย แล้วก็สร้างโล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวของ แอล อาร์ เนี่ยจะทำให้ได้รับ buff ความสามารถได้พลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่พันธมิตรทั้งหมด สอง turn เพิ่มเข้ามา อันนี้ก็คือการเพิ่มเติมเข้ามาเนาะ ถึงแม้ว่าเปเปอร์จะดูไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ แต่เชื่อเถอะนะฮะ เชื่อเถอะว่าเมอร์ลินตัวนี้แรงขึ้นเยอะแน่นอน ถึงแม้ว่าจะปรับเข้ามาให้บังคับเล่นกับทีมไม่ระบุจะเก่งที่สุด ก็ดูไม่ระบุตอนนี้ดิ แค่มีเมอร์ลินตัวหนึ่งแล้วก็ยัดอีกตัวหนึ่งก็ตึงแล้วนะ เหมือนกับว่าเพิ่มตัดเลือดให้กับมิลิมนั่นแหละว่าง่ายๆ <laughs> อ่ะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับข้อมูลตัวละคร แอล อาร์ ล่าสุดเลย หวังว่าข้อมูลที่เราพูดกันในครั้งนี้จะไม่มีผิดพลาดอะไรนะฮะ ถ้ามีผิดพลาดก็รบกวนคอมเมนต์บอกไว้ที่หวังว่าจะได้รับข้อมูลกันครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกล่องเลือกแสงมืดนะฮะอ้อลืมบอกไปมาเอลเขาก็แจกใน login สิบสี่ วันนั่นแหละ จะได้เป็นหินมาเอลมาเลยนะฮะ มาเอลแสง สรุปก็คือใน patch พรุ่งนี้ สิบสาม มีนาเนี่ย กล่องแสงมืด หนึ่ง กล่อง มาเอลแสง หนึ่ง ตัว แล้วก็ชุดทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์บอสกระลอก หนึ่ง เซตเลย รับกันไปเลยนะฮะ ส่วนตัวอัลกาฮาร์นั้นจะมีเพิ่มเติมไหมรอดูกันต่อไป ถ้าไม่มีก็จะมีแค่ ห้า ชิ้น ห้า ใบ หรือก็คือมูลค่า สิบห้า เพชรเท่านั้นนะฮะ เวลากดมาแล้วก็จะเป็นเศษๆหน่อยก็ต้องกดเศษเพชรเพิ่มเข้าไปให้มันเต็ม สามสิบ เม็ดนั่นแหละ อ่ะ ไปละ สวัสดีครับ